แผนการสอนที่ดีนะคะไม่ได้ขึ้นอยู่กับความลึกหรือความหนาของหน้ากระดาษเลยค่ะแต่ขึ้นอยู่กับหลักคิดเป้าหมายและองค์ประกอบในการเขียนแผนว่าครบถ้วนสมบูรณ์หรือไม่นะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยกับคุณครูสุชาตินะคะว่าเอ๊ะแผนการสอนของครูสุชาติค่ะเริ่มยังไงและมีองค์ประกอบสำคัญอย่างไรบ้างค่ะ
ครับในส่วนของแผนการสอนนะครับผมจะทำแยกออกมาอีกแผนหนึ่งเป็นแผน แผนหน้าเดียวนะครับซึ่งในส่วนประกอบของแผนหน้าเดียว ก็ประกอบไปด้วยสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือส่วนของการวางเป้าหมายการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับก็จะมีหัวข้อก็คือเราจะใส่ตัวชี้วัดสาระการเรียนรู้แล้วก็มาตรฐานเข้าไปในแผนด้วยนะครับแล้วก็เราใส่ไปในเรื่องของนักเรียนต้องรู้อะไร นะครับใส่ไปว่านักเรียนต้องรู้ ในเรื่องของการทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ส่วนที่สามก็คือ นักเรียนลงมือทำอะไรบ้างในคาบนั้นนะครับแล้วก็นักเรียนเกิดสมรรถนะอะไรอันนี้คือส่วนแรกของแผนการสอนที่เป็นเป้าหมายการจัดการเรียนรู้นะครับและในส่วนที่สองเป็นส่วนของการจัดการเรียนการสอนนะครับซึ่งในหัวข้อของการจัดการเรียนการสอนในแผนการสอนเนี่ยก็จะมีขั้นตอนนะครับเหมือนที่แผนหลายๆตัวหลายๆครูหลายๆท่านหลายๆโรงเรียนเนี่ยทำกันก็ก็คือเป็นขั้นตอนการสอนนะครับแต่จะบวกเพิ่มเข้าไปเพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือกลวิธีในการสอนของขั้นตอนนั้นนะครับแล้วก็ลงระบุไปว่านักเรียนเนี่ย ต้องลงมือทำอะไรบ้างเนี่ยครับต้องลงมือทำอะไรแล้วก็สอดคล้องไปในถึงว่าผลงานนักเรียนในขั้นนั้นเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เราเป็นคุณครูนะครับ วางแผนในการวัดและประเมินผลที่หลากหลายอย่างไรบ้างจนนำไปสู่ การสร้างสื่อนะครับซึ่งในแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็จะมีเรียงร้อยหัวข้อไปตามนี้นะครับ ในแผนหน้าเดียวของผมเนี่ยจะมีอยู่สี่ขั้นตอนก็คือหนึ่งขั้นตอนของการกระตุ้นความคิดนักเรียนนะครับขั้นตอนของการสอนขั้นตอนของการตรวจสอบความรู้ของนักเรียนย้อนกลับว่าในการเรียนการสอนในหนึ่งเรื่องเนี่ยนักเรียนได้อะไรบ้างและขั้นตอนสุดท้ายเป็นการขั้นตอนของการสรุปซึ่งทั้งสี่ขั้นตอนเนี่ยจะเรียงร้อยหัวข้อว่ามีกลยุทธ์อะไรนักเรียนลงมือทำอะไรนักเรียนต้องรู้อะไรนักเรียนมีชิ้นงานอะไรที่ตอบโจทย์กับเป้าหมายในแผนส่วนแรกของเรานะครับแล้วก็วัดและประเมินผลอย่างไรในทุกขั้นตอนและมีสื่ออะไรในทุกขั้นตอนเช่นเดียวกัน ครับสำหรับตัวอย่างของแผนการจัดการเรียนการสอนในบทเรียนนี้นะครับก็จะอยู่ในเอกสารประกอบการเรียนของบทนี้นะครับคุณครูท่านใดสนใจนะครับสามารถ สืบค้นข้อมูลแล้วก็ศึกษาได้เพิ่มเติมในบทเรียนนี้ได้นะครับส่วนในบทเรียนต่อไปนะครับเป็นบทเรียนที่เกี่ยวข้องกับแปดตัวชี้วัดจะสร้างได้อย่างไรที่เชื่อมโยงกับแผนนี้นะครับ